สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆนะครับที่มีฝากเพื่อนอย่างสม่ำเสมอนะครับ คลิปนี้นะครับพอดีมี เอฟ ซี นะครับท่านหนึ่งสอบถามมาว่าพี่ไก่ผมเนี่ยมีน้ำมูกนะครับมีเสลดนะครับแล้วน้ำมูกนี่กลิ่นเหม็นมากนะครับผมมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วจะมีวิธีรักษายังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนเราต้องที่มาดูที่สาเหตุก่อนนะครับว่าไอการที่มันมีน้ำมูกมีเสลดเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับนั่นคือมันเกิดการติดเชื้อนะครับในระบบทางเดินหายใจนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนหลายๆครั้งนะครับว่า ในไก่เนี่ยมันจะมีการติดเชื้ออยู่สองแบบนั่นคือติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะครับแล้วก็ติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารนะครับ ส่วนในน้ำมูกหรือเสลดที่มีกลิ่นเหม็นๆเนี่ยมันเกิดจากการติดเชื้อนะครับในระบบทางเดินอาหารนะครับผมหรือหลายท่านอาจจะเรียกว่าหวัดตานมูก นะครับผมหรือหวัดมีน้ำมูกอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่มันล้วนแล้วมันก็คืออาการคล้ายๆกันนะครับนั่นคือจมูกมันจะเหม็นนะครับเสลดออกมาเนี่ย นะครับเพราะอะไรนะครับมันถึงเหม็นนะครับ ไก่นะครับพอมันเป็นหวัดมันมีน้ำมูกนะครับเพื่อนๆเวลามันกินอาหารเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีเสลดน้ำมูกอะไรเนี่ยติดอยู่ตามลำคอของพวกมันนะครับพอมันกินอาหารเข้าไปเศษอาหารพวกเนี้ยมันจะไปเกาะนะครับ มันจะไปเกาะอยู่ตามเสลดนะครับตาม ลำคอของเขาเนี่ยเมื่อมันหมักหมมทุกวันทุกวันทุกวันนะครับผม มันก็จะเน่าเหม็นนะครับหรือเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็เหมือนกับเรา หัวอาหารที่มันแช่น้ำอยู่หลายๆวันนะครับเพื่อนมันก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับเหมือนกันครับเพราะว่าไก่มันเป็นหวัดเนี่ย มันไม่สามารถอาหารเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตก ตกลงไปในกระเพาะได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกเศษฝุ่นพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับที่ไปผสมอยู่ในอาหารเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บไปเกาะอยู่ตามลำคอไก่มันไม่สามารถที่จะขับเสลดนะครับออกมาบริเวณปากมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะขับออกทางจมูก นะครับออกทางจมูกออกทางตา นะครับเมื่อขับออกทางจมูกนะครับกลายไปเป็นน้ำมูกมันก็มีกลิ่นเหม็นนั่นเองนะครับผมหลายๆท่านก็คงจะเคยพบเจอประสบปัญหานะครับแล้วทีนี้เรามาดูวิธีการรักษานะครับว่าไอ้หวัดตานมูกหรือมีเสลดเหม็นๆเนี่ยรักษายังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆบีบออกให้หมดนะครับบีบน้ำมูกออกให้หมดนะครับปั่นคอออกให้หมดนะครับปั่นเสลดในลำคอออกให้หมดนะครับรีดอะไรออกให้หมดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ฉีดยาแก้หวัดนะครับส่วนยาแก้หวัดนั้นก็มีหลายตัวพวกยูคาเอ็กซ์ชัวอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับหรือว่ายี่ห้ออื่นเพื่อนๆมียี่ห้อไหนใกล้ๆบ้านก็จัดได้เลยนะครับขอให้มีประสิทธิภาพในการรักษาโรคในระบบทางเดินหายใจนะครับใช้ได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วเมื่อฉีดยาเรียบร้อยนะครับหนึ่งซีซีเสร็จปุ๊บป้อนยาแก้อักเสบไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันหลอดลมเขาอักเสบนะครับเพราะว่าบางทีเชื้อไปเกาะอยู่ตามลำคอไปเกาะอยู่ตามหลอดลมพวกนี้มันอาจจะเกิดการอักเสบได้นะครับผมเพราะฉะนั้นการกินยาแก้อักเสบกันไว้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีนะครับ ฉีดยาเสร็จนะครับป้อนยาแก้อักเสบเสร็จเรียบร้อยจับไก่นะครับขังสุ่มปูพรมนะครับคลุมมุ้งให้เรียบร้อย คลุมมุ้งเสร็จสรรพเรียบร้อยคลุมมุ้งไว้ทั้งวันเลยนะครับอย่าปล่อยเขาเดินเพ่นพ่านนะครับเพราะว่าเชื้อมันอาจจะติดตัวอื่นได้นะครับผม เมื่อเราขังสุ่มคลุมมุ้งไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เช้าเรามาดูอาการนะครับว่าน้ำมูกยังไหลอยู่ไหมบีบดูนะครับถ้าน้ำมูกยังไหลอยู่ก็บีบออกให้หมดนะครับปั่นเสลดออกให้หมดแล้วก็ฉีดยาแล้วก็ป้อนยาแก้อักเสบเหมือนเดิมนะครับทำแบบนี้นะครับประมาณสามวันถึงสี่วันถ้าเพื่อนๆท่านไหนรีบทำนะครับตั้งแต่เห็นวันแรกเนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าหายแน่นอนนะครับแต่อาจจะใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับผม แต่ถ้าใครนะครับไม่รีบรักษานะครับผมบอกได้เลยว่าในอนาคตมันจะกลายเป็นหวัดเรื้อรังนะครับแล้วมันจะรักษายากนะครับแล้วมันก็จะเกิดอาการคอข้อคอดังตามมานะครับแล้วก็อาจจะเกิดการติดเชื้อในระบบต่างๆเกิดขึ้นออกมาอีกเป็นการแทรกซ้อนนะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีทางที่ดีที่สุดก็คือต้องรีบรักษานะครับพอเราเห็นปุ๊บว่าไก่มีน้ำมูกนี่ควรจะคัดแยกออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ใหญ่หรือไก่เล็กไก่รุ่นไหนใช้วิธีรักษาเหมือนกันหมดนะครับผมจับคัดแยกออกมานะครับขังสุ่มคุมมุ้งฉีดยาป้อนยาแก้อักเสบแล้วก็คลุมมุ้งนอนนะครับละลายผงวิตามินให้เขาด้วยนะครับ ร่างกายเขาจะได้ไม่ขาดสารอาหารนะครับผมมันจะมีวิตามินนะครับในพวก ผงละลายน้ำต่างๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับใครที่กำลังประสบปัญหา ไก่เป็นหวัดตานมูกน้ำมูกเหม็นก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมน่าผมทำหายนะครับเพื่อนๆก็น่าจะทำหายเหมือนกันแต่ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่ารักษาวันนี้พรุ่งนี้เรามันจะหายเลยมันต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับผมอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับอย่าลืมนะครับใครมีคำถามอะไรก็ลงไว้ได้เลยนะครับใครชอบคิดว่ามีสาระก็กดติดตามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ